หมึกย่างลุงเดชอุ้ยร่อยๆเวอร์ มีกระเทียมด้วยทุกคนน่ากินมาก น่ากินมาก ร่อยๆเวอร์หมึกย่าง หมึกย่างลุงเดชหมึกย่างลุงเดชอยู่นี่จ้ะมาสิมาหนูหรี่จะกินมาสิมาหนูหรี่จะกินตัวใหญ่แก่ตายโอ้
มันนักเลยไอ้ไข่นุ้ยฉันมีใจให้แค่ฮิตหุย เธอก็เป็นแค่ใบหมามุยเท่านั้นเอง
เฮ้เพื่อนๆสวัสดีค่ะกลับมาพบกับหนูหรี่อีกแล้วนะคะรีรีนูรีรีนูรีชะเฮ้ เอาไปอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้หนูหรี่ด้วยนะคะวันนี้นะคะก็ขับรถมาแล้วก็ผ่านย่านงามวงวานอยู่แถวเนี่ยข้างหลังหนูหรี่ก็จะเป็นพันทิพย์ทุกคนพันทิพย์นะคะไม่ใช่พันทิพย์ประตูน้ำนะพันทิพย์งามวงวานนะคะหน้าพันทิพย์งามวงวานเนี่ยจะมีตลาดขายของกินเยอะมากหนูหรี่เคยมาถ่าย2 ปีที่แล้วได้แล้วแหละเป็นร้านหมึกย่างที่แบบตัวใหญ่ไข่เยอะไข่แน่นแล้วก็แบบราคาถูกราคาคือแบบส้มน้ำส้มเนื้อมาแล้วก็น้ำจิ้มแซ่บเลยทุกคนคะแล้วตัวใหญ่มากนะคะชื่อร้านว่าหมึกย่างลุงเดชทุกคนนะคะหมึกย่างหรือว่าไข่หมึกย่างลุงเดชนะคะเดี๋ยวเราไปที่ร้านไปสั่งกินเราไปกินที่บ้านกันค่ะทุกคนค่ะดูแลสุขภาพด้วยนะคะตอนนี้หนูหรี่คือออกมาข้างนอกก็คือก็ต้องใส่แมสสองชั้นนะคะแล้วก็เจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะไปเจอกันจ้าหน้าพันทิพย์งามวงวานจ้า ลูกค้าก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะคะอันนี้คือแบบที่สุดเลยวันก่อนสั่งกินไปนี่ทุกคนแบบนี้ไม้90 บาทนี่ อันนี้ไม้ละ80นะคะอันนี้20อันนี้เป็นไม้เล็กๆช่วงนี้ขายเป็นไงคะ ก็ตามนั้นเนาะ ตามเหตุการณ์ครั้งก่อนเราก็มาถ่ายกันยอดวิวคือปังมากแล้วคนก็สนใจเยอะมากของเขาน่ากินจริงแล้วอร่อยจริงเดี๋ยวสั่งไปกินที่บ้านวันนี้นะคะนี่ สั่งหลายไม้เลยวันนี้แบบอยากกินมานานแล้วไม่มาเป็นปีแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะสั่งสัก10 ตัวไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวเอาไปถ่ายคลิปกินที่บ้านแล้วก็เดี๋ยวไปทำส้มตำต่อคลิปอื่นเก็บไว้นะคะเอาเป็นตัว10 ไม้แล้วก็หนวดสัก2 ไม้นี่น้ำดองทุกคน ไม่ใช่น้ำหมักหมึกเขาเรียกน้ำหมักหมึก ทุกคนนี่คือของเรานะคะ10 ตัว ย่างใหม่สดๆร้อนๆตัวละ90ใช่ไหมพี่
90 บาทครับ
90 บาทถูกมาก
หมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะ ปะปุปะปุปะปุปะหมูกระทะ
ทุกคนข้างๆร้านหมึกย่างก็จะมีแบบร้านแกงส้มทุกคนดูปลาน่ากินมากราคา 50-70 ทุกคนใครมาซื้อหมึกย่างก็นี่แกงส้มได้นะคะตลาดนี้เลยขาหมูเมืองนนท์นี่ของคุณป้าขายขาหมู น่ากินมากทุกคนดูอยู่ตรงข้ามร้านหมึกย่างถ้าเกิดใครมาซื้อหมึกย่างนะคะแวะขาหมูไปเลยคนละ1กล่องอนุรีอุดหนุน1กล่องขาวไปกินกับเอาไปกินกับหมึกทุกคนเสร็จแล้วนะคะเมื่อกี้จ่ายเรียบร้อยแล้วทั้งหมดที่หนูซื้อคือ 1,300 บาทแล้วก็พ่อค้าแถมหนวดให้1ไม้ด้วยน่ารักเวอร์นะทุกคนแล้วก็เร็วๆนี้นะคะหนูหรี่กำลังจะมีแบรนด์สินค้าเป็นของตัวเองเลยนะคะก็คือหนังไก่กรอบตราปุ๊บปะ by หนูหรี่นะคะกรอบร่อยดีตรงมีหนูหรี่ขี้ไก่อยู่หน้าซองตรงนี้เลยนะคะแต่ว่ายังไม่ขายนะคะเพราะไก่ยังไม่โตนะคะแต่ใกล้แล้วทุกคนใกล้แล้วอยากทุกคนนะคะ add ไลน์ add ไปก่อนเลยปุ๊บปะฟู้ดแล้วก็กดไลค์ Facebook Page ของแบรนด์ไว้ก่อนได้เลยนะคะเดี๋ยวพอขายแล้วอยากทุกคนช่วยอุดหนุนแม่ค้าคนนี้ด้วยนะคะบอกเลยว่ากรอบร่อยแน่นอนค่ะฝากเลยนะคะเครื่องแกงใต้ต่างๆนะคะเอาไปทำแกงใต้ต่างๆนะคะจากคนใต้แท้ๆของสูตรยายหนูรีนะคะก็สั่งได้นะคะที่เพจเครื่องแกงใต้ยายหนูรีนะคะหรือเพจหนูรีจ้าเดี๋ยวไปกินที่บ้านกันค่ะ
มาแล้วค่ะทุกคนค่ะหมึกย่างลุงเดชนะคะที่หนูรีไปซื้อมาจากตลาดเมื่อกี้นะไม้ใหญ่นี่ก็ไม้ละ90 บาทเนาะแล้วก็ 20 30 ก็แล้วแต่ขนาดแล้วแต่ไซส์แล้วจะมีไข่อย่างอื่นด้วยแล้วก็หนูรีสั่งมาไม้นี้สั่งมาประมาณ10 ไม้แต่ว่าตอนนี้เรามาลงจานแค่5 ไม้ก่อนอีก5 ไม้เราเก็บไว้กินทีหลังแล้วก็เดี๋ยวมาทำส้มตำหมึกอะไรกันค่อยว่ากันรอบหลังนะคะแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมากินแบบ original ของเขาก่อนโดยการใส่น้ำจิ้มของเขาทุกคนนะครั้งก่อนเคยกินแล้วทุกคนคือแซ่บเลยแล้วก็หมึกก็คือสดมากๆนะคะเดี๋ยวเราราดน้ำจิ้มลงไปเลยก็เมื่อกี้น่าจะได้เห็นกันแล้วนะคะที่ตลาดเนาะเดี๋ยวเราจะราดเอาตรงนี้เลยแล้วเดี๋ยวเราจะหั่นให้ทุกคนดูแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มตรงนี้เลยนะคะลงไปเลยจ้า มีกระเทียมด้วยทุกคนน่ากินมาก ทุกคนคะราดน้ำจิ้มแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะหั่นให้ทุกคนกินกันแต่ว่าจริงๆกินแบบไม่ต้องหั่นก็ได้คือแบบนี้ ให้เลยนี่ เคยท่ายช็อตนี้เร็วหมึกย่างลุงเดชอุ้ยอร่อยเวอร์น้ำลายแตะเลยค่ะนี่แต่วันนี้นะคะเราก็จะกินกับนี่เลยตัวนี้นะคะเป็นขนมพริกงากรอบผสมเมล็ดเจียตราเชียโทโร่นะคะตัวนี้นะคะก็เป็นของแฟนคลับส่งมาให้หนูรีลองกินนะคะของแฟนคลับนะคะรสไข่เค็มนะคะเขาบอกว่าเป็นรสไข่เค็มเจ้าแรกนะเจ้าแรกในไทยเลยเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะก็ส่งมาให้รีวิวแล้วให้มากินเดี๋ยวหนูรีก็ลองรีวิวให้แบบฟรีๆเลยนะคะก็ช่วยกันนะคะช่วงนี้นะคะใครสนใจอยากจะสั่งซื้ออยากจะกินเนาะเขามีขายใน Shopee นะคะใน Facebook ใน LINE แอดต่างๆเดี๋ยวขึ้นข้อมูลต่างๆให้นะคะหอมไข่เค็มมากทุกคนข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราโรยข้างๆหมึกเลยเดี๋ยวกินกับหมึก กรอบเขาบอกว่ากรอบหอมฟินนี่ประมาณนี้เลยนะคะนี่มีเม็ดเจียด้วยเห็นไหมคะห่อซองอะไรดูดีมากนะคะเดี๋ยวหนูรีหนังขายหนังไก่ทอดด้วยซองก็จะประมาณนี้จะเป็นถุงแบบอะไรแบบนี้เลยทุกคนแบบจริงจังเลยนะคะก็เป็นหนังไก่กรอบตราปุปะบายหนูรีกรอบร่อยดีต้องมีหนูรีขี่ไก่อยู่หน้าซองค่ะแบบนี้เลยนะคะก็จะขายอารมณ์ประมาณนี้แหละก็จะเป็นซองแบบเก็บอากาศได้อย่างดีนะคะไม่ให้เหม็นหืนนะคะก็อะไรประมาณนี้เนาะเชียโทโร่นะคะใครอยากจะสั่งก็ไปสั่งได้เลยนะคะใน Shopee Line แอด Lazada ต่างๆก็น่าจะมีครบทุกที่เลยนะคะแล้วก็ King Power ด้วยเราชิมพริกไอ้กินให้ดูก่อนเขาจะเคลือบไข่เค็มมานะคะนี่ขออนุญาตรีวิวตามจริงนะคะเดี๋ยวจะได้แบบบอกทุกคนว่ารสชาติเป็นไง ความจริงคือกรอบ มันได้รสชาติของแบบไข่เค็มจริงๆทุกคนเป็นไข่เค็มเคลือบในพริกกรอบถ้าเกิดว่าใครชอบกินพริกกรอบนะรสชาติจะออกเค็มๆมีเผ็ดแบบปลายแบบนิดเดียวไม่ถึงกับรู้สึกเผ็ดอ่ะรู้สึกเค็มๆกรอบแล้วก็ออกนัวๆนิดๆหน่อยๆนะคะเขาบอกว่ากินกับข้าวก็ได้กินเล่นก็ได้ เค็มๆนัวๆนะคะทุกคนมาเรามาหั่นหมึกกันดีกว่าค่ะให้ดูไข่ทุกคนไข่หมึกลุงเดช อันนี้ น่ากินมาก ฉันก็เป็นแม่ค้าขายปลาหมึกได้นะ <laughs> ดูหั่นคล่องอยู่นี่จ้า ปลาหมึกจ้าปลาหมึกจ้า คลุกน้ำจิ้มอันนี้น้ำจิ้มหนูหรี่ไม่ได้ผสมหวานนะคะเพราะหนูหรี่ไม่ได้ชอบกินหวานขนาดนั้น นี่เลยคลุกไข่กับน้ำจิ้ม ไข่เล็ดออกมาเลยทุกคนเหรอนี่ขอปลาหมึกอย่างเดียวก่อนหมึกกับไข่นี่ กินกับช้อนไม่ได้เลยมันต้องกินกับน้ำจิ้มเนาะ เอาไข่หลุดหมดเลยอ่ะพอจิ้ม น้ำจิ้มเขาจะออกเผ็ดหวานทุกคนซึ่งจริงๆแล้วอ่ะสำหรับหนูดีนะไม่ต้องเติมหวานน้ำเชื่อมเพิ่มแล้วอ่ะแต่บางคนอาจจะชอบกินหวานกว่านี้เนาะแต่หมึกอ่ะสดมากไม่คาวเลยแล้วเคี้ยวง่ายมากนุ่มมากเซตหนูดีสั่งมานี่ไม่เหนียวเลยสดมากกินนวดมัน ถ้าว่าห้ามากินหมดไหมไม่มีทางหมดแต่เก็บไว้กินได้เอาไปทำเมนูอื่นต่อได้อีกเยอะเลยกินกับพริกหน่อย โรยพริกเชียโทโร่ ทำช่วยๆแข็งๆ อร่อยๆเว้ย ไข่ละมุนมากทุกคนเป็นเม็ดเม็ดเม็ดในปากเลยออกจากบ้านนานๆทีทุกคนก็ต้องแบบว่าซื้อมาเยอะๆนะคะเราเอาไว้เวฟกินต่อได้นะคะยามแบบยามหิวนะคะไม่สามารถกินหมดในมื้อเดียวได้แน่นอน โอ้ มา กรุบมาก เดี๋ยวเราจะทำส้มตำหมึกย่างกันต่อรอดูในคลิปต่อไปได้เลยนะคะก็คือทำน้ำส้มตำแล้วกินหมึกย่างแบบเอาแบบเผ็ดแบบจริงจังแบบวีวีเลยเพราะว่าอันเนี้ยน้ำจิ้มข้าวก็ทำแบบว่าเป็นคนกลางๆคือรสชาติทั่วไปใช่ไหมเปรี้ยวเผ็ดกำลังดีอะไรเงี้ยแต่หนูเรียชอบกินเผ็ดเปรี้ยวแบบสะใจแบบปลาร้าทุกคนทำแบบตำปลาร้าเลยเดี๋ยวรอดูกันเนาะ มาทุกคนกินแบบนี้มั่งแบบถังไข่บอกว่าเมื่อกี้ตอนเราหั่นน่ะไข่มันหล่นหลุดศูนย์เม็ดเลยทุกคนนะเราก็ราดแบบนี้เลยเป็นเมคาไข่ปลาหมึกไปเลยราดไปดีเลย มาค่ะร่อยร่อยเวอร์หมึกย่าง กรุบกรอบ เขาย่างแบบ เนื้อนุ่มมากทุกคนไม่เหนียวเลยแล้วไข่คือแบบหวานๆเค็มๆอ่ะติดอย่างเดียวสำหรับหนูหรี่นะอยากได้น้ำจิ้มเผ็ดกว่านี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอาไปทำเป็นส้มตำเผ็ดๆเปรี้ยวๆต่อคลิปต่อไปรอดูเลย อ๋อ ถามหน่อยร้านตัดผมเปิดหรือยังอยากรู้มากตอนนี้รำคาญผมมากในคลิปทุกคนอาจเห็นหนูหรี่ เป็น10 ครั้งแหละนะคะรำคาญมากหลายคนบอกว่ามัดสิคะพี่หนูหรี่ได้ค่ะมัดเลยใช้หนังยางมัดหมึกนี่แหละค่ะมัดเลยมัดไปเลยค่ะรำคาญ เขาสวยอีกแบบหนึ่งกลิ่นจอ เธอ ฉันกินมึกนี้สองไม้แล้วอะเกินความคิดมากเลยว่ากินสักไม้แล้วก็แบบแบ่งคนนู้นคนนี้กิน หมึกย่างลุงเดชหมึกย่างลุงเดชอยู่นี่จ้ะอยู่นี่จ้ะมาสิมานูรีจะกินมาสิมานูรีจะกินใหญ่แก่ตายโอ้งตัวใหญ่แก่ตายโอ้งมากินไม่เม็ดเตียเฮ้ยมาดิร่องไม่เม็ดเตีย เอาตรงนี้บ้างทุกคนช่วงแบบเอ็นเนื้อมันนะคะไม่แน่ใจว่าช่วงไหนนะคะนี่กินกับพริกกรอบนะคะรสไข่เค็มเชียโทโร่นะคะ ใครที่เป็นสายที่ชอบกินพริกทอดอยู่แล้วนะคะบางคนอาจจะเคยกินรสอื่นแต่ไม่เคยกินรสไข่เค็มก็ไปหาซื้อมาลองกันได้นะคะนี่โอเคเดี๋ยวขออนุญาตกินต่อนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะหนูหรี่จะทำเมนูอะไรอะไรอย่างไงก็รอดูด้วยที่สำคัญคือส้มตำปลาหมึกแบบแซ่บๆแน่นอนค่ะก็ถ้าใครอยากกินปลาหมึกลุงเดชนะคะที่หน้าพันทิพย์งามวงวานนะคะก็ไปสั่งได้เลยร้านจะเปิดตั้งแต่ประมาณ 3-4 โมงเย็นนะคะชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ subscribe กดแชร์กดกระดิ่งตุ้งติ้งตุ้งติ้งด้วยนะคะเร็วๆนี้ฟ้านั่งไก่กรอบตาปุ๊บปะด้วยค่ะรอไก่โตก่อนค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายรีนูรีอ๋อสร้างเครื่องแกงใต้สูตรใหญ่นูรีได้ด้วยนะคะที่เพจนูรีใครชอบกินแกงใต้แกงเลือดแกงส้มแกงกะทิแกงคั่วกลิ้งผัดเผ็ดสตอผัดเผ็ดกุ้งอะไรต่างๆแกงไตปลาสั่งได้ที่เพจหนูรีได้เลยนะจ๊ะสูตรของคุณยายหนูรีแท้ๆคนใต้แท้ๆเลยจ้า
นูรีนูรีนูรี ร่อยร่อยเวอร์